ละครเรื่องเรื่องราวของนาดา
นี้เจ้าไปทำอาหารมาให้ข้า
เจ้าค่ะ คุณนาย ทำไมฉันหายใจไม่ค่อยออกเลยล่ะ เสียงอะไรหรือค่ะไม่รู้จัก ทำไมมันรู้สึกอย่างนี้ล่ะ
โอ้โอนะ อย่าร้องนะมันมีอยู่นี้ไม่ร้องนะคะคนสวย
ไม่ร้องนะคะ
ลูกสาวมันมีสวยจังหยุดร้องได้แล้วนะ เก่งจังเลยค่ะสุดสวยของมีนี่คุณโทรเรียกยาดากับนิกหน่อยสิ
โอเคครับ
ว่าไงค่ะป๋า
มาเยี่ยมแม่กับน้องแกหน่อยสิ
โอเคค่ะ bye bye ค่ะ เดี๋ยววิทยุบอกอ้ายนิกให้ค่ะ
10 นาทีผ่านมา
แล้วนิกและยาดา
อ้ายนิกบอกว่าเดี๋ยววิทยุแวะโลตัสก่อนค่ะแม่ แต่ว่าน้องน่ารักจังเลยค่ะ
เนาะ
น่ารักจังน้องพี่
เรากลับบ้านกันเถอะ
ตัดไปตอนที่บ้านเลยนะคะ
นี่จะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีนะ
ชื่อเชเอม
ชื่อนาดา เอานาดาหรือนาดาดีค่ะ
เอานาดาก็ได้จ้ะ
หนูไปก่อนนะคะ
ขอตัดไป 18 ปีเลยนะคะ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย นาฬิกากู ตื่นก็ได้ว่ะโอ้ยเจ็บ อะไรอีกเนี่ย สุ่มเวลาเฮ้สุ่มก็ได้
Infinity
เฮ้ตั้ง infinity เลยเหรอแล้ว ฉันจะใช่ไปทำอะไรกัน เข้ากลุ่มก่อนดีกว่า
นาดามาแล้ว
เราขอเชิญแฟนเข้ามานะ
เคร
Alec_196890.invite.alice_196845.
สวัสดีนะ
เดี๋ยวมาต่อ EP 2 EP 3 ด้วยกันนะ